สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ เก้าสิบสี่ เหตุใดกันเจ้าถึงทำหน้าตาแบบนั้นกันล่ะ เสียใจที่พ่ายแพ้อย่างนั้นหรือ ตัวข้านั้นเชื่อในวิถีของสุภาพบุรุษแม้ว่าตัวของข้ายังเป็นผู้น้อย แต่ว่าความกระตือรือร้นและความกล้าหาญนั้นไม่แพ้ผู้ใดแน่ แต่เหตุใดข้าถึงพ่ายแพ้คนอื่นกันล่ะ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นศิษย์พี่ของข้าก็ตาม เป็นธรรมชาติของการแข่งขันของคนวัยหนุ่ม เฮ้อ ไม่เป็นไรบางทีการได้ปลดปล่อยความรู้สึกออกมา มันก็ดีกว่าเก็บไว้ในใจ ผ่อนคลายไว้ย่อมดีกว่า แล้วนี่เจ้าจะทำอย่างไรต่อล่ะ ตัวข้านั้นอยากจะประลองฝีมือกับพี่ใหญ่อีกครั้ง ถ้าหากว่าข้าไม่ได้ประลองอีกแล้วก็ มันเหมือนราวกับตัวข้านั้น รู้สึกมีก้อนหินใหญ่ที่อยู่ภายในจิตใจ หัวใจของข้านั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคที่เข้าใจยาก และข้านั้นไม่สามารถที่จะสงบสติอารมณ์ของข้าได้ สงบสติงั้นหรือ เจ้าหมายความว่าเยี่ยงใดกัน ตัวข้านั้นเคยอ่านพุทธประวัติมาครั้งหนึ่งแล้ว ข้อความในตำรานั้นกล่าวถึงการตระหนักรู้ถึงธรรมชาติของตน นั้นเป็นความสำเร็จ และการประพฤติตนเป็นธรรมชาตินั้นจะถือว่าเป็นบุญ การทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและยึดมั่นในอุปนิสัยและหลักการนั้น เป็นวิธีที่ข้าเชื่อว่าจะช่วยข้าสามารถรวบรวมสติของข้าไว้ด้วยกันได้ สิ่งนั้นน่ะไม่สมเหตุสมผลเลย เจ้าไม่ได้คิดถึงปัญหาอื่นเลยสินะ โดยธรรมชาติของเจ้าเอง การกระทำตามความต้องการของเจ้านั้น เพื่อให้เกิดความสอดคล้องระหว่างหลักการกับการกระทำอาจจะทำให้ผู้อื่นขัดกับธรรมชาติโดยกำเนิดของพวกเขา ดังนั้นหลายคนจึงล้มเหลวในการบรรลุความสอดคล้องระหว่างความคิดและการกระทำกัน เจ้าเชื่อในวิถีของสุภาพบุรุษของเจ้า และด้วยเหตุนี้เจ้าจึงต้องตระหนักถึงกฎเกณฑ์ที่ผู้อื่นกระทำเช่นกัน ในสิ่งที่เจ้านั้นอยากให้พวกเขาปฏิบัติต่อเจ้า เมื่อถึงเวลานั้นเราจะสามารถทำในสิ่งที่ใจเราปรารถนาได้ ไม่จำเป็นต้องไปกังวลและใช้ชีวิตต่อไป แม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่ความผิดของใคร แต่ถ้ายึดความสบายใจของเจ้านั้น มันก็อาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้ เปรียบเสมือนกับว่าตัวของเรานั้นเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง การให้ผู้อื่นปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองต้องการนั้น แต่ตัวเองนั้นยังปฏิเสธที่จะยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และคิดว่าความคิดเห็นของตนนั้นถูกต้องเสมอ การตัดสินใจแทนผู้อื่นโดยที่ตัวของเราเองนั้นเชื่อว่าเราถูกเสมอนั้น และคนอื่นควรขอบคุณในความคิดของตน ผู้ที่ติดตามเราจะเจริญ ส่วนผู้ที่ต่อต้านเราจะพังพินาศ นี่มันท่านพ่อ ข้าจะต้องบอกว่าพลังแห่งกรรมพันธุ์นั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก พ่อและลูกชายนั้นมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นแก่นกระดูกของพวกเขาเลยล่ะ หนทางด้านหนึ่งนั้นเป็นเส้นทางการเป็นสุภาพบุรุษที่ตรงไปตรงมาของข้า ก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และเจตจำนงที่แข็งแกร่งดังเหล็ก อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นเส้นทางของความเห็นแก่ตัว ไม่คำนึงถึงผู้อื่น ไม่รู้จักการประนีประนอม แม้ว่าจะดูคล้ายคลึงกัน แต่ก็มีความแตกต่างบนพื้นฐานระหว่างทั้งสอง แบบแรกจะยอมให้ข้าทำตามหัวใจ ในขณะที่อย่างหลังเพียงแค่ข้ายอมจำนนต่อความปรารถนา ตัวข้านั้นเกือบหลงผิดไปเสียแล้ว ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยเตือนสติให้กับข้า เจ้านั้นสามารถกลับมารู้สึกตัวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งแสดงว่าเจ้านั้นยังมีความเข้าใจที่ชัดเจนในหลักการของตนเอง โชคดียิ่งนะที่เจ้าสามารถฟื้นคืนสติได้ หากเจ้าเป็นเหมือนกับบิดาของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตล่ะก็ เจ้าไม่เพียงแต่ต้องต่อสู้กับบิดาของเจ้าเท่านั้น แม้แต่ข้าที่เป็นอาจารย์ของเจ้าก็สามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเจ้า และในที่สุดเราก็จะกลายเป็นศัตรูกัน เอาล่ะพวกเรามาดูการต่อสู้ระหว่างเสี่ยวเยี่ยนกับเทียนฮาวกันเถอะ ผู้ชนะจะได้รับการตัดสินในไม่ช้าแล้วล่ะ น้องเล็กพวกเรานั้นต่างก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน ทำไมพวกเราไม่มาทำให้มันชัดเจน และตัดสินด้วยผลลัพธ์ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวกันเลยดีกว่าล่ะ ได้เลยพี่ใหญ่ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นพี่ใหญ่รับนี่ไปซะ เจ้าหนูน้อยนี่เจ้าไล่วิชากรที่ข้าจะพูดจบเสียอีกนะ เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก ในขณะที่ข้าเรียกมหาวายุวัสนีออกมา พลังวิญญาณของพี่ใหญ่นั้นก็จะลดลงเรื่อยๆ การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นอยู่ที่ว่าใครจะยืนได้นานกว่ากัน นี่แสดงให้เห็นเลยว่าเจ้าหนูน้อยและข้านั้น พวกเราต่างก็ผูกพันกันอย่างสมบูรณ์ในแง่ของพลังเวทมนต์ ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ ผลลัพธ์จะอยู่ที่ว่าพลังวิญญาณของใครนั้นจะหมดก่อน เจ้าเด็กน้อยข้าไม่เชื่อว่าข้าจะไม่สามารถที่จะจัดการกับเจ้าได้ จูอี้นั้นได้พยายามที่จะเทียบเคียงกับพี่ใหญ่ของเขา เขาจะสามารถเทียบชั้นกับเสี่ยวเยี่ยนได้อย่างไร ในความคิดของเสี่ยวเยี่ยนนั้น เขาต้องการที่จะเป็นพี่ใหญ่ที่คู่ควรกับตำแหน่งของเขา และเป็นแบบอย่างให้กับเหล่าศิษย์น้องของเขา บางทีท่านจะต้องยอมรับว่านั่นน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะได้รับการตัดสินแล้วล่ะนะ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่านั่นจะเป็นไปได้ นี่เจ้ากินอะไรเข้าไปกัน ศพของนักฆ่าหรือยังไงกัน ท่านพี่ท่านก็พูดเกินไปใหญ่แล้ว ท่านอาจารย์ เจ้ารู้สึกยังไงบ้างล่ะที่สามารถโจมตีจุดแข็งของศัตรูด้วยจุดอ่อนของเจ้าได้ มันน่ากลัวยิ่งนัก การแข่งขันกระชับมิตรในครั้งนี้แตกต่างจากการต่อสู้ที่หมายเอาชีวิตของศัตรู การชนะและการแพ้หาใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พวกเจ้าได้เรียนรู้จากประสบการณ์มากมาย เทียนหาวเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลย ความเชี่ยวชาญของวายุและมหาสนีของเจ้านั้น มันเกินวิถีสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของปากัวทั้งแปดไป เจ้าได้แสดงความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับหลักการอันลึกซึ้งของหยินหยาง มันยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ ขอบคุณสำหรับคำชมขอรับท่านอาจารย์ แต่ว่าแม้ว่าพลังอันไร้ขอบเขตของวายุของเจ้านั้นจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ความเร็วในการเปิดใช้งานก็ยังค่อนข้างช้านัก เพื่อที่ให้เจ้าได้แสดงวิชาที่เจ้าเข้าใจได้อย่างเต็มที่ ทั้งพี่ใหญ่และพี่สองของเจ้านั้น ไม่ว่าเขาจะตั้งใจโดยเจตนาหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนั้น ทั้งคู่ต่างให้เวลาเจ้าในการเตรียมตัวก่อนที่เจ้าจะโจมตี แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามที่แท้จริงน่ะ เขาจะไม่เสนอโอกาสแบบนั้นให้กับเจ้าหรอกนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราจบไว้แต่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกที สอง ตอนนะครับ ก็คือตอนที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ตอนที่ เก้าสิบหก นะครับ อาจารย์ของเรานะครับไม่ได้ลงมาประลองด้วยแต่อย่างใดนะครับ เป็นการประลองของบรรดาศิษย์นะครับสำหรับใครที่บอกว่าอาจารย์ชนะเองแน่นอนนะครับ ไม่มีทางนะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้ลงมาสู้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ลงมาสู้ด้วยอาจารย์ก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าอาจารย์คือพระเอกของเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นพระรองดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพระเอกของเรื่องอื่นก็ตาม โอเคครับ เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ